พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นั่งอยู่บ้านนะคะ แล้วก็มีคนส่งตัวนี้ค่ะ เป็น CALDIGIT นะคะ เขาเขียนว่า CALDIGIT นะคะ เป็นเหมือนตัวเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวช่วยในการที่เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กซะมากกว่าเวลาไปนอกสถานที่นะคะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เป็นขนาดเท่าฝ่ามือนะคะ อันเท่านี้ แล้วก็อันนี้ก็จะมีใบวิธีเชื่อมต่อมาให้นะคะ ในกล่องเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นตัวกล่องแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นเอาไว้เสียบสายนะคะ ในกล่องเขาก็จะมีสายมาให้ด้วยแบบนี้ เป็นสายหัว Type C นั่นเองนี่ก็คือเสียบแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสายนี้ไปเชื่อมกับตัวโน้ตบุ๊กที่เป็น Type C นะคะ นี่โน้ตบุ๊กที่เป็น Type C แล้วก็นี่เลยเขาก็จะมีนี่สามารถเชื่อมต่อ HDMI ได้นะคะ
Wow!
HDMI ได้ตัวนี้เป็นDisplayPort 1.4 นะคะ ตัวนี้เป็น DisplayPort 1.4 แล้วก็ตัวนี้เป็น พอร์ตอะไรอะน่าจะเป็นเหมือนอันเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นพอร์ตของอะไรอะน่าจะเป็นพอร์ต Type C เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้เชื่อมต่อเข้ามาเป็น Type C นะคะแล้วก็มีนี่เลยเป็น SD card นะคะ ช่องที่จะเอาไว้โหลดการ์ดนะคะ mini card นั่นเองนี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Type C แล้วก็ USB ค่ะ เรียกว่าเอาไว้เป็นตัวช่วยสำหรับเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว MacBook มากกว่านะคะ ที่เป็น Type C รุ่นใหม่แบบนี้นะคะ ขนาดเล็กพกพาสะดวกแล้วก็ใช้งานน่าจะกระทัดรัดดีนะคะ ก็ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่เพจ 365 EPD นะคะ หรือสามารถสั่งไปได้ที่บริษัท Digital Solution นะคะ ก็ได้เหมือนกัน ก็เขาก็เป็น dealer ใหญ่นะคะของ CALDIGIT เลย ก็ตัวนี้ใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดในหน้าเพจหรือหน้าเว็บไซต์กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ